นี่ผลงานที่อันที่เขาบ่เดอะเข้าไปนะ ที่บ่เดอะเข้าไปนะมันเอาบ่เบิดจังซี่แหละ ก็ที่ได้เดอะเข้าไปนะ พอเข้าไปแล้วรถมันเกี่ยวบ่ได้
นี่คือถ้าเฮาบ่เนิกข้าวเนาะทุกคน
มันโดดของอ้างที่นี่มันอาจมันจะบ่เหลือ เกี่ยวไป
การเฮาเนิกเข้าไปรถจะเกี่ยวได้นะคะ แต่เฮาบ่เนิกรถก็เกี่ยวบ่ได้มันก็สิตกค้าง
เกี่ยวไปบ่ได้
จริงๆแล้วมันพลาดคะน้าหลายๆนะคะ แต่ว่าพอเรามาเนอะเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเนอะหลายแล้ว อีแม่ก็แค่มาเก็บตกซอยเราเนาะ สิเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคน ถ้าเฮาบ่มาเตรียมข้าวไว้ให้รถเกี่ยวเกี่ยว รถมันจะเกี่ยวเข้ามาบ่ถึงขอบคันนา ก็คือว่าแขวของรถเกี่ยวน่ะมันเกี่ยวมาบ่ได้ มันก็สิตกหล่นตามขอบคันนาที่เฮาบ่เนอะเข้า ฉะนั้นแล้วเฮาก็ต้องมาเนอะเข้า <coughs> เพื่อว่ารถเกี่ยวสิได้เกี่ยวได้เบิดนะคะ เป็นการซอยรถเกี่ยว แล้วก็เพิ่มผลผลิตของเฮาได้ด้วยนะคะ ทุกคนบ่ให้ไปเสียเปล่าเนาะ นี่นะคะ เหตุผลที่พ่อแม่ต้องมาเนอะข้าวหรือว่าเกี่ยวข้าวขอบคันนาก่อน เพื่อเตรียมเกี่ยวรถนะคะ ช่วยในการเกี่ยวรถให้รถเกี่ยวได้สะดวกและเกี่ยวข้าวได้เบิด แล้วก็เป็นการเพิ่มผลผลิตของเฮาที่เฮาอุตส่าห์ทนุถนอมบำรุงมานะคะ สิได้บ่เสียเปล่าเนาะ ข้าวเฮาก็สิได้เพิ่มขึ้นนะคะ เม็ด2เม็ด3เม็ด4เม็ด ห่วง2ห่วงก็สิได้ตื้มกันเนาะค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ อันขั้นเผยเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ คือว่าคลิปนี้ถ้าทุกคนได้รับฟังหรือว่าได้เบิ่งก็สิ พิจารณาได้ว่า มันมีเหตุและผลของมันก็คือว่าเป็นหยังเฮาต้องมาเนิกข้าว เป็นหยังเฮาต้องมาเตรียมพื้นที่หรือว่าเตรียมนาเฮาในการใส่รถเกี่ยวเนาะ สำหรับคนที่บ่เตรียมก็บ่เป็นหยัง ข้าวอาจจะตั้งสวยงาม นั่นก็บ่เป็นหยังนะคะ แต่ว่าข้าวนาของบ้านคำนางนี่มันล่มทั้งสองนาเนาะ ก็เลยต้องมาทำการเนอข้าวแล้วก็เกี่ยวขอบคันนานะคะ ทุกคน ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เด้อค่ะ เจอกันใน EP ต่อไปจ้า บ๊ายบาย